คือวิชาทางจิตวิทยา มนุษย์ อืม ใช้กับคนที่เรารัก ใช้กับคนที่เราต้องการในชีวิตจริงๆ แต่ต้องเห็นใจตัวเองด้วยนะ ถ้าวันหนึ่ง ความรักมันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะทุกคนถ้าวันหนึ่ง เขาไม่ได้รู้สึกรักเราแล้วอะ คุณต้องกล้า ที่จะแข็งแกร่งมากพอ ให้สมกับที่ปากคุณว่าคุณอยากเป็นคนแข็งแกร่งทรงพลัง หลักหนึ่งเลยคือเวลาที่ ผู้ชายไม่เอา อย่าวิ่งไล่ตาม ไม่เอาคือไม่เอาค่ะ แต่คืออะไร คุณก็มีดีในแบบของคุณอะ คุณรู้ไว้เลยนะคะ ว่าเวลาที่คุณเลิกกันกับใคร เป็นเพราะมันมีคนใหม่ที่ดีกว่านี้ อยู่ที่ว่าคุณจะรอได้ไหม เสียดายค่ะ พลังงานของความเสียดายคือพลังงานด้านลบ เพราะคนเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน อืม ไม่ใช่ว่าฉันเก่งเรื่องจิตวิทยาแล้ว ฉันไม่เคยเสียใจไม่อะไรเลย ไม่ใช่ แต่การรู้หลักจิตวิทยา เวลาที่เราผิดหวัง เราก็สามารถที่จะกลับมาที่ตัวเองได้ คือไม่ได้เอาความรู้สึกเอาหัวใจไปฝากไว้ที่ใครอะนึกออกไหม ไม่ได้เอาไปฝากไว้ที่ใครทั้งนั้น อืม รับผิดชอบชีวิตตัวเอง มีหนึ่งร้อยให้สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทุกคน แล้วคุณจะเป็นคนที่ทรงพลังมาก ผู้ชายที่ไหนก็จะไล่ตาม แล้วเวลาที่คุณไม่ต้องเหนื่อยในความสัมพันธ์นะ คุณจะมีอีกเหมือนชนะ เพราะแท้จริงแล้วเราเราก็มีอีโก้เหมือนกัน แต่มันมากมันน้อยมันอยู่ที่การขัดเกลาของเรา เขาเข้าใจนะอีโก้คือการ ถือตัวเองยึดมั่นในอุดมคติของตัวเองอะแท้จริงแล้วมันก็ไม่ได้เป็นจริงนะ มันไม่ได้ถูกต้องเสมอไป แต่เพียงเพราะแค่มนุษย์ ใช้อารมณ์ มาก่อนสมอง <laughs> แค่นั้น